แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่
ขายไก่ก็โอ้ยขายก็แค่ที่แสนสิบก็ได้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บ่บ่บ่แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
อุ้ย ขนาดอายยังบอก
ค่อย
บ่บังติบ่บังติเลย เอาเนี่ยเอา
นี่นะไอ้แพมเอามันลงพื้นแล้วก็
อย่าบังติลูกอย่าบังติ
ไอ้แพมเอามันลงพื้นแล้วก็เฮ็ดนั่นนี่ค่ะ
บ่ให้บังบ่ให้บัง อ๋อ หมากโพดหวานน้องแพตตี้เด้อนี่เด้
ยังหอนคือ
ใช้ของน้องบีบี
ยังบอกบ่ได้
น้องบีบีตัวใหญ่ เออ ไอ้ใส่อยู่บ้างเมื่อกี้ล่ะ ค่ะพ่อ
คือบ่ว่ากินพอ
บีหันหน้ามาหากล้องนะบี เฮ็ดสองนิ้ว เฮ็ดสองนิ้ว นั่งลง มันจั่งเห็น มันจั่งเห็น งามหลาย
เอานี่ นี่
อันนี้จิ๋วบ่นี่นะ
แซ่บบ่
แซ่บ
มื้อแลงไปเก็บอีก
หวานคักเด้อพี่น้อง
ข้าวโพดหวาน
พ่อ จิ๋ว หวานจิ๋ว เออ
พ่อหา
โอ้ย บัก
พ่อห้ามไปปะไหนลูก
บ่ต้อง บ่ต้อง
ไอ้นั่นมันตก
มันจะจริง
พ่อห้ามไปปะไหนลูกก็ไปนำได๋
นั่งลงเด้อ กินอย่าทำชอบเบิ่ง มาได้กินข้าวโพดหวานเด้อ ข้าวโพดน้องแพตตี้
น้องบีบี น้องบีบี
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
โอ้ย หยอดเนาะ หวานบ่
หวาน
ให้แล้วของน้องแพตตี้ให้ ให้ลูก โอ้
น้องคือซื้อหลายแท้ ซื้อเล่นแล้วหา
ว่า แล้วคนดัง
แคตตี้ แคตตี้ แคท แคท แต่ชื่อเล่นลาวจริงหา แคทเนาะ แบบกันเนาะ
แคตตี้ แล้วก็พุทธภาเสาแหล่
ว่าเรื่องก็เศร้าเลย
แม่ของน้องยังคือชื่อหลายแท้ บ่เห็นชื่อหลายจ้ะ
เบบี
แล้วคนดัง
เบบี คนบูชา
อยู่คนที่สองสื่อเลย
น้องแคทมีสามชื่อ บีบีก็มีสามชื่อ เบบี อันนี้เบบีเนาะ
มันเบบีขี้ตันเนาะ
เบบีขี้ตัน
หมดแล้ว
ไม่ใช่ เบบีขี้ตันนะ ชื่อวีไลกับน้องอีก คือน้องมีแต่ตา ชื่อเบบีหาไม่เห็น
เอาแล้ว เอาแล้ว มันมาก้อย มาก้อยกับโพดป่ะมัน
บ๊ายบาย
ບາຍບາຍ ຂໍຝາກຄລິບຕອນນີ້ເດີ ຄອບຄົວ Channel.
ອ້າວ
ບໍ່ທັນໄດ້ຈົບ ບໍ່ທັນໄດ້ຈົບ ບ່າວສາລະວັນ.
ແຊບບໍ່? ໄປເບິ່ງ ໄປເອົາອັນກະໂພດຈາກຜູ້ລູກ ມາກະໂພດໄປ. ເອົາກະໂພດ ກະໂພດຫັ້ນ.
ນີ້
ມັນບໍ່ເຫັນ. ບາຍດີບໍ່? ບາຍດີບໍ່? ເອົາດີ ບາຍດີແດ່ ບາຍດີແດ່. ໂອ້ <laughs> ບາຍດີລູກ ບາຍ ສະບາຍດີແດ່.
ດີບ່າວບ້ານ ເວົ້າເບິ່ງ ດີບ່າວບ້ານ.
ມື້ນີ້ກໍມີຄລິບບ່າວສາລະວັນເດີ.
ຄລິບກິນກະໂພດຫວານ
ໆ. ຄລິບກິນກະໂພດຫວານບໍ່? ແຊບຫຼາຍເພິ່ນວ່າເນາະ. ນ້ອງເບບີເພິ່ນວ່າ ສວນເພິ່ນໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນສວນນ້ອງແປຕີໄດ໋ເດີ. ສວນນ້ອງເບບີ. ມື້ໃດຊິເກັບໄປຂາຍອີກ?
ວັນເສົາວັນທິດ.
ວັນເສົາວັນທິດ.
ວັນທິດມື້ອື່ນນີ້.
ເກັບຂາຍໄດ້ເງິນແລ້ວໄປຊື້ຫຍັງມັນ?
ຊື້ນົມ.
ຊື້ນົມ ຊື້ໄອສະຄຣີມ.
ໂອ້ ຊື້ນົມຊື້ໄອສະຄຣີມ. ຫຼານຮຽນ ປໍໃດລະ? ຮຽນອະນຸບານໃດລະ?
ອະນຸບານ 3.
ອະນຸບານ 3. ຂຽນໂຕອີສັງໄດ້ແດ່?
ຂ ໄຂ່ ຄ ຄວາຍ ງ ງົວ ຈ ຈອກ ສ ເສືອ ມ ແມວ ປ ຕາ ຖ ເຖິງ ທ ທຸງ ວ ແວ້
ໂອ້
ປ ຕາ ບ ປາ ກ ໄຂ່.
ອ້າວ ກັບຄືນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ກ ໄກ່ ຄ ຄວາຍ.
ໂອ້ ຄ ຄວາຍກໍມີເດີ. ໂອ້ ເນາະ ເອົາ ຝາກຄລິບແມ່ນລູກ.
ຝາກຄລິບສາລະວັນແດ່ເດີ. ວ້າຍ ວ່າສາລະວັນແຕກ ແຕກ.
ອ້າວ ຊິຈົບວ່າຊິນີ້ກ່ອນເນາະ. ເອົາ ບາຍບາຍແດ່ ບາຍແດ່.
ບາຍ.